ไม่เกี่ยว
น้องหมีเคี้ยวว่าช็อกโกแลตเลย
เฮ้ยโกงอ่ะ
ไอ้เคี้ยวว่าช็อกโกแลตเลยอะ
นะ
อะไรอะ
สวัสดีครับวันนี้
นะ
รายการ
อืมอืม
ยังไม่มีชื่อรายการอีกแล้วเปิดเก่งแล้วกันวันนี้เรามาพบกับเทพบ๊อบคมปีแล้วก็น้องเวียนอันด้วยสวัสดี
อืม อืม อืม
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
อืม
ับ
ถามไหมว่ากี่โมง
ตอนนี้กี่โมงแล้วฮะ
ฮะ
8 โมงเช้า
อืม
8 โมงเช้า
อืม
เวลากำลังดีนะครับผม
เออ
ในการออกมาทำคลิปแบบนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปอะไรแบบเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการกิน
โอ้โห เล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการกินแบบอาหารง่ายๆ
อ๋อ ไม่เยอะนะไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
เค
กติกาคือเราจะเอาของอาหารนะครับที่เราเตรียมไว้7
อืม
อย่าง
อืม
7 อย่าง
มาให้กินทีละอย่างต้องกินให้หมด
อืม
เสิร์ฟมื้อเช้าเหรอ
มื้อเช้าแล้ว
เออมื้อเช้าโอ้โห
ต้องเก็บอาการ
เก็บอาการ
ห้ามออกอาการ
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่
แล้วต้องเก็บส่งให้อยู่
อื
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวเราเสียเวลามา
ม
มันอร่อยเกินเหรอ
เฮ้ยมีมื้อเช้าด้วยว่ะโอ้โหเฮ้ยมีเด็กเสิร์ฟด้วยมีเด็กเสิร์ฟ
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟมื้อเช้า
โอ้โห
เนี่ยเสียงแปลก
ฮะ
อ่ะ
โอ้โห อะไรนี่
อันนี้เป็นลูกอมรสเปรี้ยวแต่กินแล้วห้ามออกอาการครับเราจะเริ่มจาก simple simple ก่อน
โอ้โห
ๆนี่ simple เหรอ
ใช่ simple simple
โอ้โห
simple มีลูกอม
กินลูกอม
อันนี้คือเชฟจ๋าปะเนี่ย
อันนี้เชฟจ่า by Chef's Table เคยไปกินไหม
เชฟ จ๋า
Chef's Table อ่ะครับเชฟเขาจะเสิร์ฟทีละอย่างทีละอย่าง
ฮะ เออ โอ้โห
โอมากาเสะเหรอที่กินอยู่
สี
ใช่คล้ายๆอย่างนั้น
เออโอมากาเสะ
อ่ะ5 4 3 2 1กิน
ตื่น ตื่น ตื่นเลย
เหมือนมีคนชอบอยู่คนหนึ่งนะ
ตื่นเลย อือหือ
อร่อย
อือ
เหมือนมีคนชอบอยู่คนหนึ่งนะ
หือ อือหือตื่น อือหือตื่นเลย
อันนี้บอกเลยนะว่าที่ให้ไปอ่ะอันนี้เมนูแรกนี่นะที่ให้ไปเมนูแรกเนี่ย soft สุด soft สุดในนี้
ได้เหรอ
ใช่เฮ้ยมันต้องเก็บอาการไม่ใช่ให้ออกอาการ
เก็บแล้ว
มันต้องเก็บทรงนะเว้ย
อืม
มันต้องเก็บทรงนะ
โอ้โห แล้วได้แล้วได้แล้วหวานแล้วหวานแล้ว
โอเค
มาแล้ว
อ่ะหลังจากที่ลูกอมผ่านไปต่อไปครับบ๊วยสามรส
โอ้โหบ๊วยสามรส
ไม่ชอบอ่ะ
อือหือ
และกติกาคือต้องกินทีละ2 เม็ดนะครับผม
ต้องกินทีละ2 เม็ดนะครับผม
ฮะ
ใช่ เอาเข้าไปในปากเลย2 เม็ด
โอ้ย
ทำไมไม่เอา
อันนี้มันเค็มป่ะ
มัน3 รส3 รส
สามรส
ทำรถ
ทีเดียว 2 เม็ดเลยแล้วต้องเก็บทรงด้วย
เก็บตรงด้วย
เก็บทรงด้วย อ่ะน้องหวี
ไม่ชอบอ่ะ โอ้ ขนลุก
เก็บตรง
เทพบอกเก็บ
คือน้ำลายไม่อยากออกเลยตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยน้ำลายกูไหล
เก็บตรงเก็บตรงเก็บเก็บ
เก็บทรงเก็บทรง
เก็บ เก็บเก็บเก็บตรงเก็บตรง
เก็บทรง เก็บทรง
กูเก็บอยู่เก็บแล้ว
เป็นไงน้องหวี
เคี้ยวเลยเคี้ยวเลยเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวด้วย
ไม่ชอบ ไม่ชอบอ่ะ
โอเค ผ่านผ่านผ่าน อ่ะต่อไปส้มโอ
โอ้โหเห็นอะไรส้มโอ
ส้มโอ
สบายสบายส้มโอ
ดับอันเก่า
สบายสบายแน่นอน
ส้มโอสบายสบาย
เป็นไง อันนี้คือ soft ให้ความ soft
ล้างปากเพื่อ
ล้างปาก
มีพริกเกลือไหมมีพริกเกลือไหม
<laughs>
อร่อย
อันนี้คือไม่ต้องเก็บทรงเลย
อืม
เก็บทรงอยู่แน่นอน โอ้ เอ้ยสุดยอดว่ะ
อืม
เราคำนวณกันผิดว่ะว่า ส้มโอมันจะเปรี้ยวไม่เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวแต่
ไอ้ข้างหน้ามันโหดกว่าใช่ไหม
ไม่ไอ้เมื่อกี้มันเค็มไงมันออกเค็มๆมากกว่า
อ๋อ เลยตัดได้
สบายเลย
โอ้สบายเลย โอเคส้มโอผ่านไปนะ easy easy
เอออ่อน
ต่อไป
โอ้โห
เป็น อ่ะ
โอ้โหสีมา
โอ้โห น้ำมะนาวเนี่ย
น้ำมะนาวครับผม
โอ้โห
น้ำมะนาวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งกินนะให้สัญญาณก่อน
อื ม
เดี๋ยวเราจะดูว่าใครเก็บทรงได้ดีกว่ากันและจะเป็นเขาเรียกว่าผู้ชนะแห่งการเก็บทรง
อืม
อ่ะเดี๋ยวให้สัญญาณนะครับแล้วก็ดื่มกึ๊บเลย
โอ้โหมันจะมีแบบว่า มะนาวอะไรเนี่ย
ห้า
เฮ้ยชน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 
ชนกัน 5 4 3 2 1กึ๊บ
ขนลุก ว้า อะไรเขาเนี่ย
เป็นไงโอเคไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะ
แย่งกันเข้าห้องน้ำ
เจ๋วเจ๋วอันนี้ถือว่าผ่าน ถ้าหากว่าคุณเก็บทรงมาเป็นอย่างดีแล้ว
อืมอืม
สิ่งนี้แหละครับ มะขามเปรี้ยว เอ้ย มะม่วงเปรี้ยวมะม่วงเปรี้ยวมะม่วงเปรี้ยว
ของคนเสิร์ฟ
เฮ้ย
มะม่วงเปรี้ยว
ชะงักเลย
มะม่วงเปรี้ยวเหรอวะ
ไอ้เหี้ยเด็กเสิร์ฟกูว่าไอ้เหี้ยกูเสิร์ฟถูกเมนูปะวะ มะม่วงเปรี้ยวฮะ
โอ้ย
อันเนี้ยเปรี้ยวจริงผมคัดมาแบบเปรี้ยวอย่างสุดเลย
จริงเหรอ
ต้องกินหมดไหม
ต้องกินหมดทั้งสองอัน
โอ้โ
ใช่เหรอ
แล้วก็เก็บทรงด้วย
ห
ต้องเก็บทรงด้วย มา5 4 3 2 1
โอ้ อืมยังก็จะลิงปิงเลย
อืม
มีกะปิอยู่นะ
โอ้
เขาทิ้งเขาตั้งใจทิ้งเขาตั้งใจ
ล่วงล่วง
เป็นพริกเลย
เป็นทิกมันเป็นทิก หล่นแล้วเหรอไม่กลืน
อ๋อเด็กๆอ่ะ
เป็นไง
เปรี้ยวจริง
อร่อยแล้ว
ทำไมเขาเก็บทรงกันดีจังวะ ผมมันอร่อยอยู่
โอ้โห
แต่เปรี้ยวมาก
อันเนี้ยนะ ไม่เปรี้ยวเลย
จริงเหรอ
ทำไม
มันมีแกนไง
อ้าว
ขมปี๊อะ
อ๋อ
เออแต่กรอบนะ
ใช่
อืม
กรอบมาก
เออกรอบมากเลย
อร่อยไหม
อืม
กินไปกินมาเริ่มอร่อยอะลงไหลเริ่มรับรสได้
อืม
แต่ว่า ติดกลางฟันเลยอะ
เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเลยตอนเนี้ยตื่นแล้ว
ไม่สงสัย เขามีภูมิคุ้มกันความเปรี้ยวแล้ววะ หมดนะ โอเคผ่าน
อืม
หากว่า คุณต้องการที่จะเจอสิ่งเปรี้ยว คุณก็ต้องเจอ ของที่เป็นต้นกำเนิดของความเปรี้ยวครับผมอ่ะ
กินไงล่ะ
มะนาว
กินยังไงล่ะเนี่ย
อ่า
อมเข้าไปทั้งลูกเลย
ต้องเคี้ยวไหม
แล้ว ก็ดูดน้ำแล้วก็คายเปลือกออกมา
ต้องกินกี่อันอ่ะ
สองอัน
โอ้โห
โอ้โห
แล้วก็ต้องเก็บทรงด้วย
ทีละอันหรือต้อง
ทีละอัน
อันนี้มันมะนาวจริงบ่เนี่ย
โอ้โหมะนาวจริงสิครับมะนาวปลอมหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้โห
อ่ะ แข่งกันเก็บทรง5 4 3 2 1ไป
ว้าว
ดู
โอ้
ดูไหมครับบีบใช้ปากบีบแล้วดูดน้ำแล้วก็คายออก ไอ้เหี้ย ขนาดกูเป็นคนดูกูยังเข็ดฟันนะอย่างนี้ดูดิ
ไอ้เหี้ย คืออันเนี้ยยังไม่ได้แบบกัดเต็มนะแค่กัดนิดเดียวอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขาให้เก็บทรงไง
ไม่อยู่ไม่อยู่จริงๆ
เก็บทรงเก็บทรงไม่อยู่ อ่ะอีกซี่อีกซี่จัดไป
ไม่อยากกิน
เอาเข้าปากครับปุ๊บ เก็บทรง เก็บทรง เป็นไงฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเข็ดฟัน โอเค ถือว่าผ่านครับผมโอ้เก็บทรงมะนาวสุดยอดสุดยอด โอ้ยอมรับเลยความรู้สึกเป็นไงบ้างฮะมะนาว
ฮะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหนุก ไม่ใช่มะนาวก็ลวกได้
ไม่ต้องกินก็รู้
เป็นไงฮะน้องหวีความรู้สึก
ไม่ไหวแล้ว
ขอน้ำได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
โอ้โห
เมนูสุดท้ายแล้วเมนูสุดท้ายแล้วครับผม เมนูสุดท้าย โหดกว่ามะนาวก็สิ่งนี้นะครับผม
ช็อกโกแลต
มะขามเปียก
เฮ้ยมะขามเปียกมันหวานไหมเหรอ
เอ้ยก็ลองดู เดี๋ยวเพิ่ง
เฮ้ยก้อนน้องหวีมันเล็กอ่ะ
ต้องกินเป็น
เอ้ยเท่ากันเท่ากันเราชั่งมาแล้ว
ต้องกินเป็นก้อนเลยเหรอ
ชั่งมาแล้วว่าเท่ากันต้องกินเป็นก้อนเลยครับ
โอ้โห
แล้วก็เคี้ยวให้หมดนะฮะอันนี้น่าจะโหดสุด
มันไม่มีเม็ดเหรอ
ไม่มีเม็ดไม่มีเม็ด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต้องอมไปทั้งหมด
ลองชิม
5 4 3 2เก็บทง
ครับฟอง สบาย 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 ไม่เอา ไม่เอา
น้องหวีเคี้ยวว่าช็อกโกแลตเลย
เฮ้ยโกงอ่ะ
ไอ้เคี้ยวว่าช็อกโกแลตเลยอะ
นูเทลล่าเปล่า
เออเฟอร์เรโร่วะเออบ๊อบดูเหตุการณ์หน้าสถานการณ์ได้ย่ำแย่นะฮะวันนี้
แย่งกันเข้าห้องน้ำแน่หนูกับพี่บ๊อบอะ มะขามเปียกนี่ตัวไอ้นี่เลยนะ
เป็นไงเปรี้ยวไหม
ต่อมาถ้ามะนาวอ่ะอันนี้มันพอกินได้
ไม่มันอาจจะเจอมะนาวมาไง
เออ
พออันนี้มันเลย soft
อืม
แต่พี่บ๊อบไม่ soft
ดูนะไม่สอบ อ่ะโอเค ก็ถือว่าจบ แล้วกันนะครับสำหรับการเก็บทรง
เฮ้ย
ใน part นี้
โอ้โห
ก็
โอ้ยยัง
ไม่แน่ไม่แน่
เพราะว่าเปลือกคงขังนะเออ
ผู้ชนะในการเก็บทรงนะครับก็คือน้องหวีครับ โอ้สุดยอดเดี๋ยวก็อย่าลืมกด
อืม
subscribe และแชร์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าสวัสดีบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ อ่ะเก็บทรงไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหว